สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ ช่วงดึกๆนะฮะ ประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็เช็ครื้อออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ถอดแท็กออกมาแล้วนะฮะ ก็ถอดค่อนข้างยากนะครับ ใช้ประมาณ3คนนะครับ ถึงจะถอดได้ แท็กค่อนข้างหนัก ตอนนี้เจอจุดที่ต้องเปลี่ยนประมาณ2จุดนะครับ ครับ ก็จะมี ขามอนโรตัวนู้นนะฮะ ขามอนโรมันเบี้ยวออกนะสลักมันหลุดออกเลยนะครับ เกิดจากการผมว่าเกิดจากการที่คนขับเนี่ย เหวี่ยงรถแรงนะครับ เวลาเลี้ยวเนี่ยเรา ไม่เลี้ยวให้มันแบบ ค่อยๆนะฮะ พอถ้าเลี้ยวเหวี่ยงไปปุ๊บ มันล็อกแค่กิ๊บตัวเดียวมันหลุดออกมาได้นะครับ เจอดินแข็งตัวนู้นนะครับ นู่นนะ ครับนั่นแหละ มันมีกิ๊บล็อกนะครับ ถ้าเราเลี้ยวแรงเลี้ยวขวาแรงนี่ มีสิทธิ์หลุดได้นะครับ ต้องค่อยๆนะฮะ ก็ฝากถึง FC ด้วยนะฮะ มือใหม่เนาะสำหรับมือใหม่ ครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับเดี๋ยวจะแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็น DC-105X นะครับปี 60 นะครับรถ3ปี ใช้ไปแล้ว 1,000 ชั่วโมงนะครับก็ดูตามสภาพนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนซีลเลยนะครับซื้อมาแล้วตัวนี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะครับตอนผมเปลี่ยนนะครับ ว่า คือฝั่งนั้นมันรั่วนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนสองเลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่า มีน้ำมันอยู่ด้านในน่าจะมีน้ำมันนะน็อตน้ำมันด้านในนะครับ ก็ ตัวแขนมอนโรด้านหน้า โอเคครับตอนนี้ นี่ครับสาเหตุที่ข้างหลังมันหลุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยวเหวี่ยงรถด้านขวาอย่างแรงฮะเหมือนเราสุดหัวงานนะฮะ เราเลี้ยวเข้าไปแล้ว เหวี่ยงรถแรงด้านหลังมันรับน้ำหนักเยอะนะครับมันเป็นการถ่วงอยู่กับดินนะฮะล็อกดินนะฮะ คือเราล็อกตัวหน้าล็อกดุมหน้านี่ฮะ ตัวนั้นมันจะเป็นตัวไม่ ไอตัวหลังมันจะเป็นตัวพาดินตามไปนะครับตัวนั้นมันจะต้านไปเลยนะมันจะ โดนแรงต้านเยอะ ครับ ถ้าสมมติถ้าเราเลี้ยวแรงนี่มีสิทธิ์หลุดออกเลยนะฮะ โอเคฝากเป็นความรู้นะครับ ก็การถอดแขนตัวนี้นะครับ ถอดแขน เขาเรียกอะไร ราวลูกกลิ้ง มันจะมีจุกยางนะครับจุกยางเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะจุกยางแล้วก็ เราแงะจุกยางออกมาเลยฮะจะเป็นซีลแล้วก็เป็นน็อตเบอร์17 3ตัวนะครับขันออกแล้วดึงคานออกเลยนะ ดึงคานออกมานะครับ ก็จะออกมาแต่ตัวหลังเดี๋ยวผมจะให้ดูฮะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะ แขนมอนโรนะครับดูนะฮะมันสึกขนาดไหนนะมันหลวมมากนะครับ แล้วนี่ฮะ มันจะอยู่จุดนี้ โอเค ตัวนี้ผมยังไม่ทราบราคานะครับว่าเท่าไหร่แต่ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้ ผมยังไม่ทราบราคาเช่นกัน เดี๋ยวไปเช็คราคาที่ศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับลูกปืน roller หลวม2ตัวนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเช็คนะฮะ ก็หลักๆช่วงล่างมีประมาณนี้นะครับ ล้อนำ ถ้าใครที่ว่าล้อนำเบะเราต้องดูคานเด้อ คานตัวนู้นด้วยนะฮะ คานล้อนำนะครับล้อนำไม่แตกนะฮะ โอเค ก็ฝากถึง ท่านมือใหม่ที่ ทำรถนะครับก็พยายามใช้แม่แรงที่มันใหญ่หน่อยแล้วก็มีไม้ รองหลายๆจุดนะครับป้องกัน safety ตัวเองนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำสองข้างก็ได้ครับเพื่อความปลอดภัยเราทำข้างเดียวก็ได้นะฮะ เพราะรถมันมีน้ำหนักเยอะนะครับประมาณ4ตัน4ตัน5ถ้าใครที่ชำนาญแล้วคือมีอุปกรณ์ครบในการขึ้นใต้ท้องให้มันลอยทั้งสองข้างก็ ลองทำดูนะครับก็ศึกษาเอานะครับท่านใดที่มีประสบการณ์ในการทำแบบนั้นก็แล้วแต่ความสะดวก ความชำนาญของแต่ละท่านนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ช่วงล่างก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้งานคืบหน้าไป เยอะแล้วนะครับเดี๋ยว รอไปซื้ออะไรมาใส่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถอดตัวคาน roller ตัวนู้นนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้อง FC ได้ติดตามนะครับ แต่ส่วน 95 เอก DC 95 ยังไม่ได้ทำนะครับอยู่ทางนู้นนะฮะจอดอยู่ลงรถทางนู้นนะฮะ เดี๋ยวจะเอา105ให้เสร็จก่อน ก็เหลือแต่ช่วงล่างนะครับตอนนี้ เป็น คันนี้ผมซื้อมือสองมานะครับ ก็เช็คไปหมดเกือบ พูดง่ายๆนะครับ ประมาณ 40,000 กว่าแล้วครับ ตอนนี้ ครับ ประมาณ 40,000 กว่า เราไม่ปิดบังกันเนาะ FC เนาะ เราแนะนำกันง่ายๆเนาะถ้าท่านใดอยากเล่นรถ ก็เข้ามาศึกษาดูนะฮะ มันต้องใจรักด้วยนะฮะแล้วก็เราต้องทุ่มเทกับมันนะฮะ ต้องใช้กำลังเวลางานมันหนัก แต่ถ้าใครที่ชอบก็ทำได้นะฮะ แต่ ถ้ามีประสบการณ์ก็เล่นมือสองนะครับ ถ้าไม่มีก็ รถใหม่ก็ได้นะฮะ ก็รถใหม่มัน ผมว่ารถใหม่ปัจจุบันมันก็ ปีหนึ่งแทบมันไม่ได้งวดนะครับ คือไม่ได้งวด อย่าง เรา ซื้อมือสองมาเอาค่างวดมาซ่อมมันก็ยังพอเหลือนะฮะ เดือนละ 5-6 หมื่นก็ยังดีนะครับ ก็ยังดีนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ